สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้จะพามาเดินคลองถมนะครับคลองถมโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับซึ่งมีวันอังคารกับวันเสาร์นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เดี๋ยวเราเข้าไปเดินบรรยากาศตลาดนัดคลองถมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ไป
ครับพอเข้ามาก็จะมาลงชื่อนะครับคัดกรองแล้วก็เดินเข้าตลาดนะครับ วันนี้ก็คึกคักนะครับคึกคักเรื่อยๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับผมมาถึงก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ เกือบห้าโมงแล้วนะครับ บรรยากาศตลาดคลองถมนะครับผมไม่ได้มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็เดินชมตลาดด้วยกันนะครับ
ซื้อน้ำพริกแมงดานะครับ
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบจ้า
สามถุงห้าสิบ
เออนี่ล่ะค่ะ
สี่ฝัก
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ
เอาฝาก
ข้าวโพดคลองถมโพธิ์ศรีสุวรรณ
อือ
วันเสาร์และวันอังคารนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็อันนี้คนละอย่างค่ะ สามอย่าง
หอยนาปลาแห้ง
ปลานี่จักบาทคะนี่
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาท
ปลาแดดเดียว
โอ้ยปลามูล
ปลาแดดเดียวค่ะปลาขาว
นี่สิเพิ่นปลานี่
เออ
ปลาหยังนี่คะ
นี่นี่
ตอนนั้น
ปลาขาวบ่
ปลาขาวปลาเก้งค่ะ
นี่นี่ปลาละกล้วย
โอ้นี่
เอาซื้อปลาละกล้วยนี่
ตอนนี้ปลาลาดกล้วย
เออ
ปลามูลเนาะ
ปลาชีค่ะ
โอ้ปลาชีปลาชี
ปลาน้ำซี
เอาเลยเอาเลย
นี่
นานๆจะได้มาทีนะครับ
อันนี้ปลาหมู
อืมนี่ของแนวบ้านๆนะครับ
ค่ะ
ว่าปลาหมูไหมคะ
ปลาหมูบ่เออปลาหมูเหรอบ้านเราเรียกปลาหมู
ที่ว่าที่ว่าเพิ่นว่าอันนั้นไหม
โอ้มกแซ่
หมก
จ้าหมู
บๆนี่หมก
แซ่บๆมันๆ
ปลาแซ่บ
แซ่บๆถุงละร้อย
แม่นบ่
จ้า
นั่นแหละ
ที่ว่ามันๆนะคะ
โอ้ยแม่ชอบเลยนี่เอาแม่เอาเลย
จ้า
อ่าครับ
อ๋อมันมีสองละสองอย่าง
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนป่ะพี่นี่ปลาเนื้ออ่อน
แมนค่ะปลาเสียมค่ะ
แล้วอันนี้ก็เดียวกันเด้เนาะ อันขอแหน่
อันเดียวกันค่ะ
ปลาเสื่อม
เอาแบบหลายหลายอย่างอยู่บ่
มันร่วมบ่
อ๋อก็หมายถึงมัน
ถ้ามันจะมีถุงร้อยกับถุงห้าสิบ
อันนี้ถุงห้าสิบกับถุงร้อย
อันนี้ปลาเสียมค่ะอันนี้ปลาขาว
อืมโอปลาขาวนะครับนี่ ปลาน้ำชีนะครับเอามาขายที่คลองถมโพธิ์ศรีสุวรรณ
อันนี้ปลาหยังคะ
ปลาเก้งค่ะ
อันนี้เด้
ตัวนี้ปลาเก้งตัวนี้ปลาปลาน้อยค่ะ
ของบ้านๆนะครับของ
ปลาขาวน้อย อันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นปลาปากค่ะเนี่ย
ปลาขาวน้อย
ปลาปาก
ปลาตะเพียน
อ๋อ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเอาไปเฮ็ดหยังกินได้เนาะเนาะ
อ่ะเอาเอาสองถุงกันนะเพื่อน
ปลาตะเพียนเขาก็จะ ค่ะมันก็จะไปปิ้งเนาะ พวกนี้ก็มีแต่หมกค่ะพี่
อืม
ก็พวกปลาขาวน้อยนี่แหละค่ะ
อันนี้สับหัวให้แล้ว
จ้า
นี่ล่ะ
ว่าเพื่อนบอกคือว่าปลาหมู
เอานี่แล้วก็เอานี่นำปลาหมูนำไง
อ๋อสามถุงบ่
สามถุง
โอเคครับ
จ้า
สามถุงนะครับ มาเจอพอดี
จะกระจายไปเนี่ยเนาะ
กระจายกระจายได้กินหลายๆปลา
อันนี้หอย
หอยมันเป็นหอยเชอรี่เข้าเข้าไงอะจ้ะ
หอยหอยไงหอยไงหอยเชอรี่เข้าไงนะครับ
หอยไง
เอากระเป๋าตังค์
มันจะเนื้อแน่น
โอ้ อ๋อนี่นะครับปลาแห้งอันนี้ก็ปลา
เป็น
ปลาพวกนี้ก็จะเป็นปลาเก้งปลาโจกปลาขาวปลาสร้อยนี่แหละค่ะ
อันนี้ลมควันเนาะพี่เนาะ
ร้อย
ไม่ไม่ค่ะตากแห้ง
ตากแห้งอ๋อครับ
มันมันแห้งมันแห้งจัดนะคะ
อืมครับ
ร้อยสิบบาทเนี่ยเนาะ
จ้าร้อยสิบบาทจ้ะ
บรรยากาศคลองถมวันเสาร์นะครับเย็นวันเสาร์ที่โพธิ์ศรีสุวรรณ
อืม
แม่ค้าของแนวบ้านๆแบบบ้านเรานี่แหละครับ
จ้าของบ้านบ้านเราค่ะ
ครับ มามาทุกเสาร์อาทิตย์เลยเอยเสาร์วันเสาร์อังคารป่ะพี่
วันเสาร์อังคารจ้ะ
อ๋อแต่ขายของแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะขายของ
อ๋อครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับ ไปต่อครับ
กินกระชายก่อน
น้ำอ้อยอินทรีย์ก็มีนะครับ อ้อยโบราณ
เพราะว่าหนูกิน
นี่ อ้อย นี่ครับอ้อยคั้นก็มี
ว่าเกษตรอินทรีย์
อ้อยเกษตรอินทรีย์นะครับที่ตลาดคลองถม อ่ะเรามาซื้อเนื้อนะครับ ร่วมได้ป่ะครับนี่
ได้รวมได้ทุกอย่างครับผมลอง
โลละร้อยหกสิบนะครับเป็นพวกเครื่องในไว้ต้มแซ่บนะครับต้มต้มขม
อ่ะเธอเลือกดู
เอาเลือกเลยเลือกเลยเครื่องเลือกเลย
เอาไปเลย
เลือกเลยครับเลือกเลย
โลนึง แบบสำเร็จก็มีครับนี่มีหนัง หนังถุงเท่าไหร่ถุงสี่สิบ
อืม
หนังสี่สิบบาทครับผมหนังวัว
อ๋อครับ
เอาจบเลย
มาให้เขาเลือกอะไรมา
อืม เงินก็ต้องอยู่ในนี้
เงินในกระเป๋าบอก
อืมขอโทษค่ะ
นี่นี่
เอา
นี่
ปากน้ำ นี่ปากน้ำมัน นี่เนื้อเศษ มีพวกปากน้ำเนื้อเศษนะครับภาคี โอ้เครื่องใน ไข่หลัง มันๆหน่อยจะได้ตุนๆอร่อยนะครับคือ
เธอจะไปเอาไปทำอะไรคะ
ต้ม ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ไปต้มแซ่บ
ต้มต้มแซ่บต้มขม ก็ผสมผสานกัน ปอด แล้วแต่ชอบเนาะ เลือกละ
หืมปอดไม่เอาหรอก
มา
เอาเนื้อน่ะเอาเนื้อ
เนื้อนี่
อืม
เนื้อเศษ
หาตัวที่มันเป็นเนื้อเนื้อนะ <chuckles>
อืม มันก็ผสมผสมคละ
ไม่
เดี๋ยวเราเป็นสวย
ว่า ค่ะ
แต่ปากน้ำก็ดีนะ
อืม
อ่ะพี่ พี่พี่ตรงหรือเปล่าถ้าเกินก็เอาออกนะครับอ๋อ
ไม่เป็นไรจะแถมให้
โอจะแถมให้นะครับอ๋อแถมให้ด้วย ครับร้อยหกสิบบาท ครับเนื้อเนื้อเนี่ยครับเครื่องใน รวมได้
เอาเอาขมไหมคะ
เอาได้เอาได้ได้ครับ แบบสำเร็จก็มีนะครับ แบบ หนัง
ลูกแม่ค้านี่ เออ
ต้มต้มแซ่บสำเร็จแล้วก็มีดักแด้
เออ
อืม
ร้อยหกสิบบาทนะครับหนึ่งกิโล
แมงดาเหลืออะไรบ้างคะ
มีปลาทูแมงดากับปลาดุกแมงดา
อ่ะกระทูแมงดายังมีอยู่นะครับ
เอาปลาทูแมงดา
เอาร้านน้ำพริก
ย่างกุ้งย่างนะ
ครับบรรยากาศอาหารเย็นๆวันนี้นะครับ เย็นวันเสาร์
ย่างไม่ละยี่สิบสามไม่ห้าสิบไม่ละยี่สิบห้าจ้า
ก็ถือว่าเป็นแหล่งจับจ่ายของพี่น้องโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ แล้วก็ช่วง
ยี่สิบบาทเนาะ เรียบร้อย
อุทุมพรฝั่งตะวันตกนะครับ
มีผักด้วยเราไม่ได้เอาผักนะครับตอน
เมืองจันทร์ด้วยบางส่วนนะครับ ก็มาช้อปปิ้งที่นี่นะครับ เรียกว่า ศูนย์รวม อ ของอร่อยแล้วก็ของถูกนะครับที่ ตลาดนัดโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ตลาดคลองถมนะครับ
ซื้อข้าวโพดนะครับ
ถุง เอาถุงหนึ่งค่ะ
ข้าวโพด
แต่จ้าค่ะ ข้าวโพดหวานเหรอคะเนี่ย
จ้าข้าวโพดหวานจ้า
อ่าขอบคุณค่ะ
อืม ผักขะแยงก็มีครับ อ่าป้าย
เพิ่งหักไม่ไม่มือหนึ่งมันบ่
จ้าฮักมือนี่จ้า
อืม อันนี้
ผักอีตูผักแมงลัก
ไข่เค็มนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดธรรมดานะคะ
มีทั้งเสื้อผ้าอาหารสดแกงสำเร็จแล้วก็เครื่องมือช่างนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
เฟื่องฟ้าเป็นคนชอบผมเป็นคนหิ้วนะครับ วันนี้ก็ได้ของครบนะครับของไม่ว่าจะเป็นปลาแล้วก็เนื้อข้าวโพด ผักน้ำพริกเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับใครสนใจก็ได้นะครับที่ สี่แยกโพสีนะครับสี่แยกโพธิ์ศรีสุวรรณมีเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรการนะครับ คือเข้มงวด ทุกคนเข้ามาในตลาดก็ต้องลงชื่อไว้แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ ก่อนเข้าตลาดถือว่า เข้มงวดในการในมาตรการคัดกรองมากครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ กลับบ้านไปทำกับข้าวแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะ ของเต็มสองไม้สองมือ <laughs>
จอดเลย
คนหิ้วของนะคะ คนหิ้วของ <chuckles> เขาเรียกอะไรนะ ลูกมือเหรอ
ลูกมือลูกมือ
<chuckles> ลูกมือลูกมือ
คนชอบอยู่ คนชอบเป็นคนถ่ายอ่ะ แต่ตอนชอบอะเราถ่าย
<chuckles> แต่ตอนหิ้ว <chuckles>
แต่ตอนหิ้วนะเรา
ให้ลูกน้องหิ้ว <chuckles>
แต่ดีเราไม่ได้จ่ายตังค์
โอเคค่ะ บ๊ายบาย